สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนลูกปืนไดชาร์จรถ Toyota Avanza นะครับ เป็นตัวนี้นะ ลูกปืนตับหลังนะครับ มันดังนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะคือไดชาร์จของผมนะครับ มันเสียนะนี่นะครับ ผมถอดไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมได้สั่งจากร้านเชียงกงไปนะครับ แล้วก็เอามาใส่แล้ว แล้วก็วัดไฟได้ 14.1 นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันดังแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เสียงดังมากเลยนะครับ ไฟออกมา 14.3 นะครับ เมื่อกี้นี้ 12.9 นะครับ ลูกปืนดังมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ ดับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โวลต์ก็จะค่อยๆหล่นลงมานะครับ อันนี้คือไดใช้ได้นะครับ คือที่ผมเปลี่ยนไดนะครับ คือ ไดตัวเนี้ย ไฟมันออกตอนชาร์จนะครับ อยู่แค่ 11.8 นะครับ พอเปิดไฟหน้าเปิดแอร์นะครับ โวลต์จะตกเหลือแค่ 10.8 นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไดนะครับ เพราะว่าเวลาใช้ไฟตอนกลางคืนนะครับ แล้วแบตเตอรี่มันหมดนะครับ มันหมด แล้วก็ระบบแก๊สก็ตัดไปนะครับ ระบบเกียร์ก็ตัดอะไรก็ตัดหมดเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาเปลี่ยนครับ คือขดลวดมันไหม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมรวบรัดเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดไดลูกที่ดังออกมานะครับ เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ นี่นะครับ ผมยกไดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีน็อตนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ไปเข้าล็อก ตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตตรงนี้นะครับร้อยอยู่นะครับ ก็เราก็ถอดนะครับ แล้วก็ลูดออกมานะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเข้าไปในง่ามไง แล้วเราดึงน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะหลุดนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวตั้งสายพานนะครับ ก็คือตัวนี้นะ นี่ครับ เราก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ ให้หลุดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ ตอนแรกมันติดอยู่ตรงนี้นะ ก็หลุดออกมาเลย อันนี้เป็นไดเชียงกงนะครับ เนี่ย อันนี้มาจากเชียงใหม่เลยนะตอนนี้ เดี๋ยวบางท่านถามว่า เอ๊ะทำไมไม่เปลี่ยนไดโอดทำไมไม่เปลี่ยนถ่านนะครับ นี่นะครับ ไดโอดกับถ่านนะครับ อันนี้ไดโอดนะ ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ มัน อันนี้ถ่านยังยาวอยู่เลยนะนี่นะ นี่นะครับ ของเก่าอยู่นี่นะ นี่นะครับ ปกติผมก็จะเปลี่ยนไดโอดเองนั่นแหละครับ นี่นะครับ ของเก่านะ ในถ่านของเก่านี้ไดโอดนะครับ ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มนะครับ มาเปลี่ยนของ 1.5 ก็ได้มาเปลี่ยนไปจากผมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของ 1.3 นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ไม่หายนะครับ เป็นที่ใดนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมยกเข้าไปในบ้านนะครับ ไปเปลี่ยนลูกปืนกันนะครับ เป็นของเชียงกงนะครับ นี่นะ เขาติดอยู่ในรถนะครับเป็นรถที่เขาซื้อซากมานะครับแล้วเขาก็มาถอดอะไหล่ขายนะครับพวกไดสตาร์ทไดชาร์จหรืออะไหล่อุปกรณ์บางอย่างที่เขาใช้ได้ครับเขาก็จะถอดขายนะครับเป็นของเชียงกงนะครับก็คือเป็นของติดรถนั่นนะครับเนี่ยตอนที่เอามาตอนแรกนะครับวันแรกเลยนะครับผมมาหมุนดู เห็นไหมครับเดี๋ยวฟังดูนะตับนี้ไม่เป็นไรนะครับมันจะมาสั่นมือเอาตับนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียงดังอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนนะหมุนอย่างนี้นะ เห็นไหมครับมันจะดังอยู่ตับหลังทีนี้ตอนที่ผมถอดของตัวของเดิมผมออกอ่ะผมพยายามถอดออกเพราะว่าจะเอาลูกปืนมันออกไงคือเวลาถอดออกนะครับคือต้องถอดฝาหลังนี่นะครับน็อต3ตัวนะครับเนี่ยครับฝาหลังก็จะหลุดออกมานะครับพอหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอไดโอดนะครับไดโอดก็จะอยู่ในนี้นะครับคือรุ่นของผมอ่ะ อันนี้ผมแอบถอดไปแล้วนะรุ่นของผมนะครับมันจะขดลวดแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูนะ เนี่ยไอตัวนี้มันจะครอบไว้อยู่แล้วมันจะมีลวดนะครับโผล่ขึ้นมา ด้านบนนะครับเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ไดโอดนะครับ เนี่ยมันจะเป็น น็อตล็อตกับไดโอดอยู่นะครับคือต้องถอดไอชิ้นไดโอดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ถอดพยายามดึงไม่ออกครับผมก็ให้ลุงข้างบ้านนะครับมาช่วยจับนะครับแล้วก็ค่อยๆกระต่อออกนะครับคือทุบจะเอาลูกปืนออกครับเนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตที่หัวทุ่นนะครับเนี่ยผมทุบจน เห็นไหมเนี่ยหัวทุ่นแตกเลย อันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่าผมมาสังเกตดูนะครับร่องที่เขาใส่เนี่ย ใส่ถ่านอ่ะเห็นไหมครับมันสึกนะครับเนี่ยก็เลยคิดว่าคงไม่ดีด้วยแหละเห็นไหมครับ มันสึกเป็นร่องไปหมดเลยครับเนี่ยถ้าเนี่ยไม่รู้ในคลิปเห็นหรือเปล่านะครับเป็นขีดขีดขีดนะครับแล้วก็รอยโดนทุบนะครับก็เลยต้องสั่งตัวดูดนะครับพอดีสั่งตัวดูดลูกปืนไปอ่ะตอนแรกผมเห็น อันนี้นะครับมันเล็กดีนะครับผมลืมวัดขนาดไปนะครับผมไปสั่งขนาด2นิ้วมา2นิ้วมามันใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะ ถามว่าถ้าเราจะดัดแปลงทำได้ไหมทำได้นะครับแต่พอดีผมจะมาถ่ายคลิปนะครับก็อยากให้มันถูกสเปคไปเลยนะครับเนี่ยสังเกตดูง่ามเหล็กตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยง่ามเหล็กตัว2นิ้วตรงนี้ครับเนี่ยที่เอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับมันลงไปในนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันติด เห็นไหมครับเพราะว่าขนาดของ โตดทุ่นนะครับจะมีขนาดอยู่15มิลนะครับประมาณ15มิลทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะประมาณ14มิลนะช่วงห่างของเนี่ย ร่องนะครับประมาณ14มิลครับมันจะติดนิดนึงแต่ถ้าผมทุบตรงนี้ให้มันถ่างออกมันก็คงจะลงได้ครับแต่พอดีจะทำคลิปนะครับก็เลยสั่งของ3นิ้วมาเลยดีกว่านะครับเพื่อว่าให้ตรงสเปคเขานะครับก็คือถ้าเกิดใครจะไปสั่งตัวดูดนะครับก็คือต้องวัดก่อน ต้องวัดทุ่นก่อนนะครับว่าเนี่ยหัวทุ่นนะครับอยู่ประมาณเท่าไหร่ของผมประมาณ15มิลนะประมาณ15มิลผมก็เลยไปสั่งแบบของ3นิ้วมา3นิ้วเขาก็จะมีระยะห่างตรงไอ้นี่นะครับเนี่ยตรงแกนเหล็กเขาประมาณ20มิลพอ20มิลปุ๊บมันก็จะเข้าได้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เข้าไปเลยนะครับออกมานะครับผมจะเอาลูกปืนของเก่าผมนะครับเอามาใส่ตัวนี้นะครับเอามาใส่ตัวที่มันดังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดตัวเก่าออกก่อนนะครับผมแอบหมุนมาได้ครึ่งนึงแล้วครับก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หลุดแล้วนะครับ ก็จะมาสังเกตดูนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างนะ แล้วก็ ด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ใส่ไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือลูกปืนของอันนี้นะครับ ยังไม่ดังนะครับ ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครถอดออกมาแล้วนะครับ ไม่ได้จะเอาลูกปืนไดเก่าใส่นะครับ ก็ต้องเอาลูกปืนนะครับ ไปเทียบขนาดเบอร์นะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ อันนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตรวบรัดนะ ผมขออนุญาตแกะตัวนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ ก็ถอดฝาครอบตูดไดออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเห็นไดโอดนะครับ ไดโอดก็ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ใส่เอาไว้นะครับ ตัวนี้นะ ก็จะมีฐานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ จะมีลวดนะครับทะลุขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องขันน็อตออกนะครับ1 2นะครับ3 4ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้5ตัวนะครับ แล้วก็จะมี6 7 8นะครับ เป็นของคัตเอาท์ด้วยนะครับ9 10ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเลยนะครับ น็อตเป็นน็อต M4 นะครับ สั้นๆนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ แล้วก็เป็นน็อตเบอร์10อยู่ตรงหัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็พอดีตรงนี้นะครับ ขันไม่ออกนะครับ แน่นมากเลยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้แน่นนะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้ขันออกนะครับ แต่ก็เลยผมไม่ขันออกนะ แต่ตัวที่ล็อกคัตเอาท์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น น็อต M4 แบบยาวเนี่ยผมถอดนะครับ พอดีรุ่นนี้นะครับ มันสามารถยกขึ้นมาได้ทั้งชุดเลยครับ ตัวนี้ติดไม่เป็นแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกนะครับ เป็นของ Avanza 1.3 นะครับ เนี่ยครับ พร้อมฐานเลยนะเนี่ยฐานยังเต็มอยู่เลยนะครับ ด้านในเขาเป็นแบบนี้นะครับ ผมเอาออกแบบนี้เลยนะ เป็นเบอร์8นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขันเบอร์8นะครับ ตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ ผมขออนุญาตคลายออกก่อนเลยนะครับ ถอดน็อต เบอร์8ออกหมดเลยนะครับ4ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับจะแน่นนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนที่ผมไม่มีตัวดูดนะครับ ผมก็ กับลุงข้างบ้านครับ พยายามเคาะตรงนี้นะครับ เคาะเคาะเคาะนะครับ แล้วก็เอามือจับแบบนี้ครับให้มันลอยนะครับ แล้วก็ให้ลุงนะครับ เอาค้อนนะครับตอกหัวทุ่นเนี่ยเห็นไหมครับ หัวทุ่นถ้ายังดียังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับเนี่ย พอเวลาเราไม่มีเครื่องมือที่ดีนะครับเนี่ยเวลาตอกนะครับเนี่ยครับหัวทุ่นมันจะแตกนะครับเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้สั่งตัวดูดมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพยายามหาทางนะครับ เอาตัวดูดที่สั่งมาเนี่ยครับเกาะตัวนี้นะครับแล้วพยายามดูดตัวนี้ขึ้น ตัว3นิ้วก็เล็กไปนะครับ ขาตัวนี้นะครับจะใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ย มันจะติดกับบ่าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ น่าจะต้องเป็น4นิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้ผมลองดัดแปลงความคิดของผมเองไงก็เลยใส่แค่น็อตตัวเดียวเองนะครับ แล้วก็พยายามเอาเจาะลงไปในร่องนี้ครับให้ได้ครับเนี่ย ก็พยายาม นะครับ แต่จริงๆมันเกาะหลุดอยู่หลายรอบนะครับ ผมก็พยายามให้มันขึ้นลอยมาก่อนนะครับ มันจะหลุดอย่างนี้นะครับ หลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ หลุดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี สปริงตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งครับที่ใส่ กันไม่ให้มันไปชิดกับตัวนี้มากนะครับมันจะเป็นแหวนสปริงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ครับนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็ขออนุญาตดูดลูกปืนลูกนี้ออกมานะครับเหมือนกับอันเมื่อกี้นี้ครับจะได้ไม่เสียเวลาคลิปนะครับนะ หลุดแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนกันนะครับของอันที่ดังครับก็จะมีแหวนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแหวนแบบนี้นะครับ อยู่ข้างล่างนะ อันนี้ รู้สึกมันกึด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 นะครับตัวนี้นะ เอาลูกปืนนะครับลูกปืน ของอันนี้นะครับ เอามาใส่เนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า แหวนตัวนี้นะครับจะสกปรกนะครับผมขออนุญาตเอาแหวนตัว ของอันนี้นะครับ ผมขอเอาของตัวเก่าของผมนะครับของผมยังสภาพสวยกว่านะครับเอามาใส่นะครับ แล้วก็เอาลูกปืนลูกใหม่ใส่นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต หาวิธีเอาลงนะครับสงสัยต้องได้ตอกลงค่อยๆหาบล็อกอะไรมาสวมนะครับ ลูกปืนที่เราต้องเอาตัวดูดออกนะครับยังไงมันก็ต้องแน่นอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถจะเอามือดันลงไปได้นะมันดูดออกแน่นยังไงตอนใส่ก็ต้องแน่นอย่างนั้นครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีนะครับก็คือผมเอาสวมเข้าไปนะครับผมเอาโซนิกนะครับมาฉีดตรงนี้ให้มันออกเลื่อนๆนิดนึงครับแต่มันก็ มีผลนิดเดียวเท่านั้นแหละแต่มันก็ไม่เข้าหรอกแล้วผมก็เอาลูกปืนเก่านะครับมาวางนะครับเพราะว่าให้ตัวเขาเนี่ยค่อมหัวทุ่นไปนะครับนี่นะครับ ให้เหลือตรงนี้สั้นนะครับแล้วผมก็หาลูกบล็อกมานะครับผมไปได้บล็อกเบอร์17มานะแต่ว่ามันก็เข้าไปได้ไม่ลึกหรอกเพราะยังไงมันก็ต้องติดตรงบ่าตรงนี้อยู่แล้วครับแต่เรามาสังเกตดูนะครับเนี่ย มันจะยังไม่ถึงหัวทุ่นนะครับแล้วก็ตอกไปก่อน ตอกไปพังๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาวิธีนะครับผมก็ตอกไปนะครับ อย่าให้มันโดนทุ่นนะครับถ้าโดนทุ่นแล้วก็เราก็วัดดูก่อนนะครับว่าได้เข้าลึกประมาณไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพอจะได้แล้วครับเดี๋ยวผมไปหา ก็จริงๆต้องใช้เป็นท่อเหล็กนะครับสวมเข้าไปพอดีนะครับแล้วก็ต่อกันแต่ผมไม่มีนะครับผมก็ไปได้ บล็อกของผมมาเป็นเบอร์23ครับเนี่ยลองเอามาสวมดูนะครับ เนี่ยสวมดูแบบทุ่นยาวๆนะครับยังเข้าไปได้นะครับ ก็เอาลูกปืนนะครับ เสริมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่างนี้เลยนะครับ ค่อยต่อไปนะครับ หลังจากที่ใช้ลูกบล็อกเบอร์ใหญ่นะครับตอกลงไปแล้วนะครับก็คืออย่าตอกลงไปลึกนะครับเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ละเนี่ยครับเนี่ย บ่าตรงนี้ครับลูกปืนตรงนี้นะครับมันจะเข้าไปแทนตัวบ่ามันจะแน่นนะครับเมื่อกี้นี้ผมตอกเข้าไปนี่แน่นครับผมต้องเอามีดนะครับมาใส่แล้วก็แงะออกนะครับพอดีผมไม่ได้ตอก ไปลึกไง ผมก็เลยไปหาเหล็กมานะครับพอดีขอยืมเหล็กลุงข้างบ้านครับได้มาเป็นเหล็กแบบนี้นะครับ เนี่ย แต่ผมมาลองดูแล้วนะครับมันไม่ได้นะครับเนี่ยมัน เห็นไหมครับ มันจะไม่โดนกับขอบตัวเหล็กของลูกปืนครับมันจะไปโดนขอบเนี่ยขอบยางกันจาระบีนะครับเนี่ย ถ้าเราตอกลงไปแรงๆครับเดี๋ยวยาง กันจาระบีครับมันจะพังนะครับ เนี่ยครับสวมได้ก็จริงนะครับแต่ว่าตอกไม่ได้นะเดี๋ยว ก็วิธีที่ผมคิดได้นะครับก็คือหาแหวนนะครับ เนี่ยนะครับแหวนสัก3ตัวนะครับเอาที่แบบว่าใหญ่ๆมากนะครับประมาณนี้ครับมาวางเพื่อว่าจะให้ตัวเขานะครับมารับกับตัวนี้ได้นะครับ เห็นไหมนะครับแล้วผมก็ใส่ลงไปแล้วเพื่อว่าให้ตัวบ่าตัวนี้นะครับไปเคาะกับตัวแหวนอีแปะนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมแอบเคาะไปแล้วนะครับนี่นะ แอบเคาะลงไปละ ลูกปืนชิดถึงข้างในแล้วนะครับนี่นะอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมาตรฐานไงเราทำของเราใช้เองนะครับก็จะประมาณนี้ครับเครื่องไม้เครื่องมือที่พอ หาได้ที่จะมาตอกลูกปืนนี้ลงไปได้นะครับ หลังจากที่เราเคาะลูกปืนใส่ไปได้นะครับก็จะมีเหลือแหวนนี่นะครับที่ไปลองบ่าลูกปืนนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ หัวตัวนี้ก็แน่นเหมือนกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาท่อตัวนี้ต่อลงไปเลยนะเพราะมันพอดีกับท่อนะครับ ลงไปสนิทแล้วนะ แล้วก็จะมี แหวนสปริงนะครับที่เขาอยู่ในฝานะครับแบบนี้นะ แบบนี้ครับเราก็ใส่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาขอวางด้านนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปโดยตรงตัวนี้เราก็ดูดออกมานะครับเดี๋ยว เราก็ต้องได้อัดเข้าไปอีกนะครับผมจะลอง เคาะดูครับเมื่อกี้นี้ผมลองเคาะดูนิดนึงครับมันเข้านะครับ เอาเป็น ไม้เคาะนะครับเดี๋ยวเคาะจนหัวน็อตมันโผล่นะครับนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาน็อตตัวมันเองนะครับอัดมันลงไปนะครับ มันจะกระทงกับกล้องนะนี่นะผมเคาะไปอย่างนี้นะ ครับ ก็เคาะลงมาจนตัวนี้นะครับน็อตเบอร์8โผล่แล้วนะครับ พอน็อตเบอร์8โผล่มาแล้วก็เอาน็อตใส่นะครับเดี๋ยวได้อัดน็อตเบอร์8ลงไปนะครับเพื่อ ให้ตรงนี้นะครับเขาสนิทนะครับ อัดน็อตเบอร์8นะครับลงไปแน่นจนเราพอใจแล้วนะครับแต่เวลาอัดน็อตนะครับต้องทะแยงมุมนะครับอัดซ้ายทีขวาทีนะครับด้านบนด้านล่างครับค่อยๆทะแยงมุมนะครับ ให้มันลงไปแบบเสมอกันที่สุดนะครับมันลงไปพร้อมกันนะครับอย่าไปอัดข้างใดข้างหนึ่งให้มันเอียงนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการขบบ่าตัวนี้นะครับพอได้เสร็จแล้วเราก็มาลองหมุนดูนะครับ นะครับ หมุนดูว่ามันตึงมันอะไรหรือเปล่าครับไม่มีปัญหาอะไรก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ชุดไดโอดนะครับผมถอดมายกแผงนะครับก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไดโอดนะครับเพราะว่าถ่านตรงนี้นะครับมันต้องหาอะไรคอยกดนะครับกดอย่างนี้นะครับเพื่อว่าให้เข้าไปกับตัวทุ่นได้ครับถ่านมันจะมี อยู่2อันไงเนี่ยนะครับมันต้องกดนะครับแล้วก็ผมติดกล้องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่เอาไดโอดใส่นะครับแล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะตรงนี้นะครับ พอผมเริ่มบอกไปนะครับถ้าเป็นของ Avanza 1.5 นะครับปลั๊กจะเป็น4ขานะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะไม่ได้ใช้น็อตนะครับเขาจะเป็นใช้ลวดทองแดงเลยนะ อันเนี้ยเขาจะใช้ลวดทองแดงครับแหย่ขึ้นมาแล้วก็ใช้บัตรกีติดเอานะครับเขาจะไม่ได้ทำ ห่วงไว้ใส่น็อตแบบนี้แบบถอดง่ายแบบนี้นะครับของ Avanza 1.5 หรืออาจจะเป็นของรุ่นอื่นนะครับต้องใช้บัตรเกเอานะครับอันนี้ผมไม่รู้ของรุ่นอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นของ 1.5 นะครับผมเคยทำนะใช้บัตรกีดูดออกแล้วก็บัตรกีเพื่อจะให้ติดก็ต้องเอามาบัตรกีให้มันติดนะครับแต่รุ่นนี้เขาทำเป็นน็อตแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใส่เรียบร้อยนะครับฐานกดใส่ลงไปในร่องแล้วนะ ก็ใส่ ครอบฝาท้ายนะครับ ก็ใส่กลับไปประมาณนี้ครับก็จะมี น็อตล็อกตรงนี้ครับเบอร์10นะครับ ก็ใส่กลับไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ3ตัวนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นน็อต สำหรับเอาไว้ยึดกับสายไฟรถนะครับ ตัวนี้ไว้รอง1ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้หนีบ1ตัวนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เอาไปใส่ในรถครับโอเคครับผมขออนุญาตขันแน่นเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ประกอบเอาเปลี่ยน ลูกปืนนะครับ ของตัวอันที่ของผมที่เสียนะครับที่ขดลวดมันไหม้นะครับอ๋อผมลืมให้ดูขดลวดนะครับ มัน เนี่ยนะครับมันเป็นอยู่นิดนึงครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าในกล้อง มันจะมีดำๆอยู่นะครับอยู่ขดหนึ่ง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ตรงที่ดังๆที่หมุนตอนแรกนะครับไม่ได้ยินเสียงแล้วนะ ไปที่ตับหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนตับหน้านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยแกะนะ ถ้าตับหน้าก็ต้องได้ถอดตัวนี้ออกนะครับ น่าจะต้องหาบล็อกนะครับมาใส่ นี่นะครับ เบอร์23นะครับถอด อันนี้ ผมยังไม่ได้คิดวิธีนะครับเพราะว่ามันไม่เสียไงน่าจะต้องถอดอยู่ตั้งแต่ตอนที่สายพานหนีบอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดเอาถอดออกมาโล่งๆเนี่ย สงสัยมันน่าจะหมุนตามนะครับหรือไม่ก็ต้องหาวิธีหาอะไรขัดนะครับเพราะว่าไม่ให้หมุนตามโอเคครับอันนี้ผมมาบอกวิธีแค่เปลี่ยนแค่ตับหลังนะ อันนี้คือเราทำใช้เองนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเราอาจจะได้ไม่ครบเหมือนร้านเขาทำนะครับแต่ก็ สามารถทำได้นะครับหาอะไรมาดัดแปลงนิดหน่อยครับทำใจเย็นๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปใส่ในรถนะครับแล้วก็ลองมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าจะดังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้ตอนที่ผมเอาใส่นะครับ มันต้องเอา ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงช่องตรงนี้ครับเอาลงไปเสียบ กับช่องตรงนี้นะครับเนี่ยไม่มีคนถือกล้องให้ดูนะครับแต่ว่าผมเคยทำการถอดของไดชาร์จนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็มันต้องเอาตัวนี้เสียบเนี่ยมันทำ ต้องจับ2มือนะครับไม่มีคนถือกล้องนะครับผมทำคนเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไดกลับลงไปให้ใส่สายพานแล้วก็สตาร์ทเครื่องลองเลยนะครับ ผมได้เอาไดลงไปใส่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตั้งสายพานแล้วนะครับของ 1.3 นะครับจะไม่มีตัวตั้งสายพานนะไม่เหมือนของ 1.5 นะครับของ 1.5 จะเป็นตัวน่าจะเป็นเบอร์ 10 หรือ 12 ตรงนี้นะครับแล้วขันนะครับมันจะค่อยๆดึงไดถอยหลังออกมานะครับให้ตึงนะครับแต่ว่าของ 1.3 นะครับเขาจะใช้แบบนี้นะผมใช้ไม้นะครับนี่นะครับ ใช้ไม้เอาไปขัดนะครับไปขัดแล้วก็ยันนะครับยันให้มันตึงนะครับแล้วก็ต้องอัดน็อต ตัวนี้เข้าไปนะครับแต่ว่าผมตั้งเรียบร้อยแล้วนะเสียบปลั๊กอะไรข้างหลังเรียบร้อยหมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวลงไปสตาร์ทดูนะครับว่า อาจจะขึ้นมา 14 โวลต์หรือเปล่านะครับตอนนี้มันลดลงมาเหลือ 12.8 นะแล้วก็จะมีเสียงลูกปืนดังหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปสตาร์ทนะครับ ปึ๊บสตาร์ทเลยครับ ก็โอเคนะครับ ไฟขึ้นมา 14.2 นะครับ เงียบกริบเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งดูนะ อันนี้เป็นตัวเร่งนะครับ เงียบกริบเลยนะครับเพราะว่าผม วิเคราะห์ออกนะครับว่ามันดังลูกปืนเฉพาะตัวหลังนะครับเพราะว่าผมตอนที่เอามือจับแล้วมือหมุนครับมันจะไปสั่นอยู่ข้างหลังครับเวลาเราหมุนโมเล่นะมันจะสั่นตรงข้างหลังถ้าเกิดข้างหน้าดังด้วยนะครับมันก็จะสั่นอยู่ตรงด้านหน้านะครับก็ต้องลองดูนะครับว่ามันจะเสียตับไหนครับ มันจะไม่เสียพร้อมกันนะครับมันจะเสียทีละตับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาเป็น 14.3 โวลต์แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ เดี๋ยวลิงก์ตัวดูดนะครับกับ